สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำให้คลิป TikTok ขึ้นฟีดโดยง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้คนกดไปที่ TikTok ได้เลยนะครับ แล้วก็จะรอสักครู่แล้วกดไปที่โปรไฟล์ครับ โปรไฟล์เสร็จแล้วให้กดไปที่สามขีดข้างบนครับ โอเค ไปปั๊บให้เราเลื่อนเลยครับ เลื่อนแล้วให้เรากดไปที่รายงานปัญหาครับ กดเข้าไปเลย กดเข้าไปแล้วให้เรากดไปที่ฟีดค้นหาแชร์ครับ กดเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ แล้วมันบอกว่าเลือกหัวข้อครับ ให้เรากดไปที่ฟีดครับ แล้วเราก็ไปที่เราก็เลือกไปที่อื่นๆครับ แล้วเราก็กดไม่ครับ แล้วก็กดต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมไหมครับ กดเลย แล้วก็ทุกคนก็สามารถเขียนได้เลยว่า พอเราทำอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ให้เรากดรายงานเลยอ๋อทุกคนต้องเขียนเยอะๆกว่านี้นะครับหลังนี้แล้วให้เรากดรายงานครับแล้วก็รอสักครู่ครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามให้กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ